เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็คุณเคียวยะคุงนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิด lucky block สุดเท่กันอีกแล้วยูใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะยูฮู การเอาชีวิตรอดของเรานะคะ ก็จะไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเราจะเอาชีวิตรอดแบบไม่ธรรมดานั่นเอง <laughs> จะพูดอะไร
จริง
เพื่อนเนี่ย นะคะก่อนที่ไปดูคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องเราเวลแล้วก็คุณเคียวยะคุงกันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> โอเคงั้นไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ได้
ไปกันคุณเคียวยะ
ครับ
รู้ไหมว่าการเอาชีวิตรอดแบบไม่ธรรมดาและก็ไม่ธรรมดาของเราเนี่ยก็คือการที่จะ
ยังไง
เรากระโดดตกที่สูงแล้วเราก็จะได้ของ
ฮะ
OP
บ้าบ้ามันไม่ได้หรอกจริงๆคุณหลอกผมมา
จริงมาคุณ เดี๋ยวลองดูนะลองดูคุณเคียวยะคุณดูนะ1 2 3ย่าไม่ถึงว่า
อ่ะ
<laughs> เอาที่สูงๆกว่านี้
เดี๋ยวนี่โอเคไม่ได้
ต้องสูงๆนี้1 2 3ย่า นี่เฮ้ยได้ไหม
เดี๋ยวอันแรกได้เพชรเลยเหรอไหนดูดิ
เฮ้ยคุณได้อะไรอ่ะ
อ๋อ speed
เฮ้ยของโคตรโกงเลยทุกคนโอ้โหจบเกมง่ายมากโอเคมากระโดดเราจะมากระโดดทั้งคลิปเลยดีกว่าย่า
โอเค เฮ้ยผมได้บอกไปพอไปนรกเลย
เฮ้ยได้เหล็ก จริงเหรอโอเคไปจริงเหรอมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
นี่ มีที่6บล็อก
โอเคสุดยอดถ้างั้นไปนรกกันเลย
ไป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 
เฮ้ยได้อะไรอ่ะหู Efficiency X ว่ะหูหูหู
ไม่ใช่เลย
ตื่นเต้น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 ตื่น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 เต้นตื่นเต้น เราว่านะมัวแต่ตื่นเต้นเนี่ยเรายังไม่จบเกมแน่เลยว่ะโอเคเราดูดิโอ้เราได้น้องได้
นั่นสิ
Sharpness X แล้วโอ้โห
ของปลอมมันจริงอ่ะ
พี่แซม ไม่พี่แซมอะไรพี่แซมไม่ได้อยู่ในคลิป <laughs> มันติดอะแบบ
เดี๋ยวผมตะโกนเขา เขาได้สเต็งเขาได้สเต็ง
เฮ้ย ได้ netherite ด้วยโอ้โหทุกคนเห็นไหมคะว่าเราเนี่ยเอาชีวิตรอดแบบไม่ธรรมดามากปกติ
กินอาหารก่อนเดี๋ยวกินอาหารก่อนเดี๋ยวตาย
การเอาชีวิตรอดของเรานะคะ ปกติการเอาชีวิตรอดของคนทั่วไปเนี่ยเขาจะมาถึงก็ตัดไม้นะคะ ตัดไม้หาเหมืองหาแร่ทำฟาร์มปลูกผักสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่นี่ไม่ใช่ค่ะเปิดคลิปมาปุ๊บ
ฆ่าตัวตายแล้วกัน
ใช่ฆ่าตัวตายนะคะทุกคน <laughs> ฆ่าตัวตายคือกระโดดทั้งคลิปค่ะเอาชีวิตรอดนะคะโดยการกระโดด <laughs> ตกที่สูงเพื่อที่เอาของ OP ไปตีมังกรนะคะ
จะตาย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 
มันรู้สึกสมเหตุสมผลไหมคุณพี่ <laughs> มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย
ผมว่ามันก็ปกติ ผมว่าปกติ
มันปกติตรงไหน
มันปกติ
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้โห
ผมคิดแผนแล้วละ
แผลอะไรอ่ะ
นี่มันคือการแบบ
เฮ้ยปะทองเฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะ
จะแค่แบบนี้ไง
ดูดิถ้าสมมติแบบเราแบบกระโดดไปเรื่อยๆปุ๊บตึ๊บ <laughs> มาดูดิทุกคนเราได้ obsidian แล้วค่ะทุกคนโอเคคุณยะคุณสร้างประตู Nether เลยค่ะวันนี้คุณ
ไม่สร้าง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 
จะสร้างดีๆไหม
โอเคผมสร้างแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดู speed กันดีกว่านะคะว่าพี่ปากระโดดลงมาเนี่ยจะได้อะไรบ้าง อะไรเมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์บอกอะไรมาอะไรข้าคือฮีโร่บายฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะ
ข้าคือฮีโร่บายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮีโร่บายตัวจริง
เฮ้ยเดี๋ยวน่ากลัวจังเลยเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่ธรรมดาแล้วจริงๆนะมันน่าจะพิเศษแน่เลยพิเศษใส่ไข่อย่างที่คุณบอกนะเนาะเออว่ะ
เฮ้ย ฮีโร่บายใคร ฮะผมบอกตอนไหนนะ
เอาคุณไม่ได้บอกเหรอเออคิดเองแหละเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พวกเจ้าจะโดนปิดไฟจะโดนปิด
ฮะไม่ฮะอะไรพวกเจ้าจะโดนปิดเซิร์ฟเฮ้ยเพิ่งปิดอัดคลิปก่อนเดี๋ยวทุกคนไม่มีคลิปให้ดู
อ๋อ ยังไม่จริง จริง
เอออะไรจะมา
เออ
ปิดอะไรอู้
เออ
เออไอ้นี่นี่ไม่รู้จัก
เล่นไม่รู้เรื่องเลย
ที่ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยนะทุกคนนะ
เออ
ไอ้นี่จะมาปิดเซิร์ฟนะคะทุกคน
ทำตอนเช้าหน่อยเซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์ ก็ได้ เซาซีจ้ะ
เอาซีจัง เออ
<laughs> เออ คุณเยอะถ้าสมุดมันออกมาเยอะเนี่ยคุณก็เก็บไว้ในกล่องได้นะเอาเก็บไว้
ไม่
โอเคเก็บไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมุดโอเคค่ะทุกคนก็เห็นแล้วนะคะว่ากระโดดไปเนี่ยได้ของ OP มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่ง
จริง
ยาที่ได้นี่มันก็ไม่ได้แบบ ไอ้นี่นะขี้ปะติ๋วนะคะมันก็มีนะ
จริง
ถ้าเราขยันกระโดดตกมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ของ
มันแย่
OP นะคะแต่มันจะขึ้นอยู่กับความที่แบบว่าเราเนี่ยจะขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจหรือเปล่านะคะก็แล้วแต่เราเลย
จริงครับผม ผมเริ่มขี้เกียจละ
รู้สึกว่านะ
เริ่มขี้เกียจละ
เราก็จะกระโดดอยู่ตรงนี้นะคะอะไรนะเคียวยะเจ้าชู้ใช่ไหมครับใช่ครับน้อง
ของธรรมดานะ เฮ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับคุณป้า
เฮ้ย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 คุณเคียวยะคุณเจ้าชู้เหรอคุณนอกใจเหรอคุณนอกใจพี่แซมเหรออะไรของคุณอะไร
ดูดิดูดิ
อ๋อแอปเปิลนอตโอ้ฉันได้มา3ลูกแล้วอะไรฉันได้มา3ลูกแล้วพี่แซมหล่อมาก
พี่เสมหล่อมาก
รู้สึกว่าเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นี่จะหน้าตาดูไม่หล่อนะคะเขาดูหลงตัวเองมาก
ผมว่าผมจะเลิกเติมเซิร์ฟนี่แหละ
จริงเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันแบบ
เออ
มันไม่ได้เรื่องอ่ะจริงๆนะแบบอยู่ดีก็มาพิมพ์ขู่ผู้เล่นนี่ก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าแบบดูดีกาจะปิดเซิร์ฟแบบไม่ให้คนดูคลิปต่อทุกคนก็คิดเอาแล้วกันนะคะว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอ่ะเออนะโอเคได้บล็อกเพจแล้ว
เออ เออจริงครับ เออ ผมแบบ ไอ้พวกนี้ไอ้เซิร์ฟนี่แม่งเล่นอะไรไม่เยอะไม่นี่
เอ้ยคุณสุริยะคุณเจอ
ไม่หลอก
สิ่งแปลกประหลาดสีเขียวๆนั่นไหมอยู่ข้างหลังคุณอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว ระเบิดระเบิดเลยตูม แม่งเลยกำลังนั่งโดดอยู่ดีถ้ากูไม่พูดโดนตุ้มแล้วยิง
เมื่อกี้มันมาได้ไงอะฮัลโหล
สะดุ้งหมดเลย
มันมาได้ไงโอเคเราได้ดาบ เพชรแล้วนะคะผมนะโอเคเราจะมากระโดดเด้งดึงเด้งอีกรอบหนึ่งโอเค speed let's go คุณเชียวยะเรียบร้อยแล้วที่เราฟาร์มมาเนิ่นนานนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราอัดไปนี่คือนานมากๆแน่ๆเลยนะคะต่อไปเราก็จะไปหา
อ่ะ งานสุด
Eye of Ender
ๆเย้
เอ้ยเรายังไม่ได้คราฟไอ้นั่นเลยคุณเชียวยะคุณมีไม้ไหมอะเลยไม่ได้ใส่ทองเลย
ก็ ผมไม่ได้คุม จริง
โอ้โหเราลืมได้ไงเนี่ยโอ้โหเราลืมอีกแล้วนะคะถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับไปตัดไม้แป๊บหนึ่งแล้วกันคุณยะคุณลองเดินหางมๆหาดูสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ
แย่ละแย่แล้ว
ตัดไม้ตัดไม้เดี๋ยวคุณยะคุณมีทองน้อยใช่ไหมเดี๋ยวเอาทองจากน้องก็ได้
ใช่แล้ว ได้เลย
เอารองเท้าเนาะคนละคู่
ผมกำลังเดินหาอยู่
เดินหาไบโอมสีแดงๆนะคุณเชยะมันจะมีพวกแบบไอพวกหมูพิกลินอ่ะมันจะอาศัยอยู่แถวนั้นนะ
อืม
โอเคนี่ไงกล่องครับแล้วเราจะคราฟไม้แล้วเราจะเอาไม้มาทำไมเนี่ยโอเคไม่เป็นไร มาเอาสักสองคู่
เฮ้ยแกจริง
โอเคเรียบร้อยนะครับไป เรียบร้อยเดี๋ยวปาเวลสักหน่อยละกันก่อนเข้าประตูไหนคุณเฮียคุณอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืม ผมสู้แก๊สอยู่จะตายจะตาย
เอ้ยคุณจะตายไม่ได้นะชุดเราโหดมากเลยนะ
อืม
ไหนอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
ตายละตายละตายละ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ผมก็ไม่รู้ผม
อ๋อนี่ไงแก๊สอยู่นี่ โอ้นี่ไหน
เอ้ยลูก
เอาไปนี่เนี่ยตายแล้วนะครับผม ไหนนะที่มันแบบ อยู่แบบพวกพิกลินมันอาศัยอยู่อ่ะคุณเฮียคุณอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย เออผมก็หาอยู่งั้นว่าคุณอยู่ไหน
โอ้ my god คุณเฮีย
เราจะเดินหา
โอ้ my god แม่นะแยกกันเดินเลยฮะอยู่ไหนอ๋อนี่ไงคุณเฮียพิกลินอยู่นี่
เอาจะละจะละ เฮ้ยคุณคนละ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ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 ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
คุณ
โอเคนี่ทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเราฟาร์มกันตรงนี้เลยแล้วกันนะคะไม่ว่าจะตัวเดียวตัวไหนก็เอาให้หมดแหละคุณเฮียคุณลองหาตัวหาเพิ่มอีกสักตัวสองตัวน่าจะโอเคนะคุณเฮียคุณขุดลงไปเลย
อุ้ย ได้เลย ไม่มีที่กด
เอาไม่มีทุกคนน้องก็เอาไปทิ้งหมดแล้วไม่นะ
<laughs>
คุณเอาไปเดี๋ยว
เออไป
ก็โดนขโมยหรอกมา เรามาฟาร์มทองกันตรงนี้เลยค่ะไม่ว่ายังไงก็ขุดได้เอาไปขอ
เอาไปเอาไป
Eye of Ender เดี๋ยวนี้ด่วนด่วน
เออ
ไอ้นี่นี่โอ้ยอยู่ดีมันก็จะผลักพาลงไปในหลุมพิกลินโห
จะ ฆ่าคุณทางอ้อม
นี่แหละไอ้นี่ใส่ไม่ดีหูดาบเราโหดมากเลยนะเพราะว่าเรามี Sharp X อยู่
จริง
Sharp X นะครับทุกคนเอาเสียงดีนะ Sharp X <laughs> เพื่ออะไร
เอก
อย่าโอเคเราจะหาของเพิ่มนะคะโดยการกระโดดระหว่างรอเจ้าพิกลินมากระโดดอีกรอบหนึ่งปึ๊บ <laughs> ฮะ
ชาติ ชาติเอก จริง ไม่ได้ได้โพสด้วยเหรอเมื่อกี้ ไม่ได้โพสด้วยเหรอ
มันมีสิทธิ์ได้แต่มันได้น้อยอ่ะโอเคแล้วอุ้ยแต่รู้สึกว่าเรากระโดดเราได้แมกมามานะคะแต่เราไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรนะ
โอเค
เร็วๆกระโดดหนึ่งสองอ้าวไม่ถึง
ไม่ถึงโอเคเราทำไมเราไม่ขุดอ่ะ
เออว่ะเออแล้วคุณก็ขุดดิวขุดเสียเวลาขุดจะตายโถเอ้ยมาตึ๊บ
<laughs> โอเค
ปึ๊บโอเคได้อะไร โอเคทุกคนเรามีแอปเปิลทองเยอะมากเลยนะคะเพราะว่ามัน drop มาเยอะมากนะคะ
จริงครับผม
เชียเหนียวนะ ตึ๊บอุ้ยได้บล็อกทองมา <laughs> โอเคเราจะเอาไปให้เจ้าพิกลินนั่นเองนะคะไหนเอาปุ๊บไปเจ้าพิกลินเอาของไป
กลิ้น
เอาของไปให้หมดเลยของไปให้หมดเลยต่อไปบอกว่าจะ drop ของดีๆให้นะ
ขอดีๆนะ
ใช่แล้วออกมาเอาของมาเอาของมาดีๆ ตามไป โอ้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 
บ้าอยู่ใต้ทะเลเหรอ
โอ้ยจริงดิเอาจริงดิ
ไม่เอานะ
เอออยู่ใต้ทะเลแน่เลยเฮ้ย
โอ้ไปไกลเลย
โอ้ อย่า เอ้ยคุณยะมาอยู่ตรงนี้เหรอ
เอาข้างล่าง
ใช่ไหม ข้างล่างโอเคคุณยะ
ใช่ใช่ ไปขุด
คุณ
มีที่ขุดไหม
ไม่มีที่ขุดอ่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
เอาละอ้ายเกือบตกแล้วแล้วทำไมไม่เอาที่ขุดมา
แล้วดันจี้เรา
ทุกคนคะ
มีไม้ไหมคุณมีไม้ไหม
โอเค อ๋อน้องมีไม้
ขอตัวคราฟหน่อย
โอเคเอาไปให้หมดเลยไปโอเคเราหาที่ขุดมาได้แล้วนะคะ
มา บ๊อบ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 
อ้า
ว้าย มันจะอยู่ไหนอะ
ไม่ คุณยะมันจะขอขุดไล่นี่ก่อนคุณอย่ารีบขุดลง โอเคไป โอเคขุดลงไปข้างล่าง
บ๊อบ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 เอ้ยเดี๋ยว
อยู่ไหนเฮ้ย อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไปต่อ
ไปเลาะต่อ
บ๊อบ
โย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 
มันลึกจัง
โย โยโยแต่ได้ยินเสียงค้างคาวแล้วตรงนี้นี่เองนะคะทุกคน ยูเราเจอกล่องเจอขนมปัง
เดี๋ยวนะ
ฮะ
มันจะเจอเลย
ฮะไหน
อ๋อไม่ใช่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 รับ
คุณยะตกใจหมดเลยถ้างั้นเดี๋ยวเรา
ใช่ผมก็ถูกใจอย่างนั้น
แยกหาเลยแล้วกันนะคะ มานะคะเราชื่นชมกับคุณเคียวยะคุงเลยนะคะว่าเขาเนี่ยนะคะคือผู้ที่หาเจ้าสตาร์เฮอเจอนั่นเองค่ะเพราะว่ายังไงเหรอไม่รู้เดี๋ยวเขาตาดีอ่ะเขาเดินทั่วเลยโอเคไปกันเราจะอ้าว
ใช่ไหมใช่ไหม ไป
ตกใจหมด
ไปไปไปคุณ
ไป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 เลยลูกเราจะไปสู้กับมังกรตีมังกรตีมังกรเอ้ยเอ้ย
สู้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 ตีมก่อนตีมก่อนจุดเอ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 
ฮะ อ่ะเอ้ย นี่ติดไฟร้อนแรงนะคุณร้อนแรงนะฮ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 ะเร็วๆขึ้นไปเร็วๆทำไมมันแบบอะไรวะเรายังไม่ได้ตีมังกรเนี่ยอู้เสียเวลากับการขุดขึ้นเนี่ยการหา
อ๋อ ทำไมมันช้าง มาแล้ว อุ้ย มาแล้วมังกรมังกรมังกร
เจอกันมาแล้วอย่างแรกเลยเราเป็นนักเซียนตีมังกรนะคะเราก็ต้องเคลียร์เจ้าคริสตัลกันนะคะ
ที่เป็นมังกรแล้วเฟี้ยว ไปอ่ะ
การเคลียร์คริสตัลนี่ก็ไม่ได้ใช้ง่ายๆนะคะเพราะว่าเราต้องใช้อาศัยความแม่นของลูกธนูนั่นเองนะคะเนื่องจากว่า
แตก จริงครับผม
เราเนี่ยจะยิงแม่นหรือเปล่านะคะ
จริงครับผม
ใช่แล้วนะคะเราพูดภาษาอะไรกันนี่แบบทุกคนก็
ภาษาวิบัติ
ขออภัยด้วยกัน <laughs> คือแบบว่าก็ไม่โดนนะคะก็โดนนะคะไม่โดนนะคะ
แล้ว
โดนแล้วค่ะโอ้โหแบบ
ต่อไปก็เหลือแต่พวกอันนี้ปะ
ใช่เขาบอกฉันจะเลงมัน มา เอามา โอ๊ยไม่โดนนะ มานี่
มังกรบันบังมังกรบันบัง
โอ๊ยบังทำไมเล่า เห็นยัง
โอ้
โอ๊ยไม่เห็นอะ
ไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
โอเคเดี๋ยวปรับเป็นrender distance ให้มันแบบว่ากว้างหน่อยนะคะทุกคน
ไปผมโดบยาละอุ้ย
ดบยา ไหนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวน้องยิงมังกรรอแล้วกันคุณเฮียคุณเคลียร์คริสตัลหน่อยมังกร
นั่นเลย
ลงมา
มังกรคิดว่ามังกรอยู่ตรงนั้นเฟี้ยวอ่ะยิงไป
ดูมันวนอ่ะแบบวนอ่ะ
มันหลบลูกศูนย์หลบลูกศูนย์
ไม่มีที่เติมเลือดว่ะโอ้ยบ่อหายบ่อเลือดหายไปไหนวะโอ้ย
หมอ ไอ้เนี่ยมันเติมเลือดมันเติมเลือดตรงนั้นเอาใหม่
นี่
มันหมุนติ้ว
มัน อะไรมันเป็นอะไรของมันวะ
เฮ้ยเกมมากเหรอ
เฮ้ยเกมบั๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยมันกำลังลงแล้วทุกคนมันกำลังวกวนไปมามันกำลังอ้วก
ดูล่ะ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละมันจะรู้ชะตากรรมตัวเอง
มันกำลังอ้วก มันเหมือนกำลังอ้วกทุกคน นี่ไง
มันจะรู้ชะตากรรมตัวเองลุ่ม
มังกร นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
อุ้ยมันสะบัดปีสู้มันสะบัดปีสู้
ตีตี ตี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 พุงมันตีพุงมันตีพุงมันตีพุงมัน
นี่ตีตีตีตูตีตู
อ้าย
ตีตั้งหลักตั้งหลัก
โอ้โหมันเด้งเด้งมาไกลมากทุกคนปึ๊บนี่แหละไม่ตายเหรอฮะไม่ตายเอ้ยใครยิงกูวะเอาใครอิน Enderman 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 อย่ามายุ่งกับฉัน Enderman นี่
เรามองหน้ามันมันข้องใจเราอะ
อยู่ดีมันก็มาข้องใจหาเรื่อง สักที คุณยะคุณฝากด้วยเดี๋ยวขอหาเรื่อง Enderman ก่อน
ได้เลย ได้เลย
นี่มาดิเฮ้ยทำไมมันถือกว่าปกติวะ
Enderman บักอันนี้ Enderman บัฟ
หรอโอ้ Enderman buff นะทุกคนนะเอ้ยไปไหนจะสิ
มันจะลงมา
ลงมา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 
เฮ้ยผมว่าลงมารอบนั้นมันไม่รอดละ
โอ้ยจะตายแล้ว
มันหมุนเนี้ยหมุนเนี้ยมันเต็มลงละ
มันตอมอะไรมันไอ้ Enderman มันพุ่งเข้ามาอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นเพื่ออะไรเพื่ออะไร เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะปึ๊บ ตึ๊บนี่ไง นี่ไง เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะตายเมื่อไหร่จะยิงโดนถามโอ๊ย
ลงแล้วลง
Enderman มันตีอ่ะ
จริงคนดูตรงตัวเดี๋ยวคุณมีธนูติดว่ะ Enderman ยิงธนูใส่คุณ
ใช่คุณ Enderman เนี่ย มันลงมาแล้วทุกคนตายตาย
มังกรคอหัก
เย้ ตายสักทีนะคะทุกคนเยอะคู่ ช่วยด้วยนะเบกทำลายร่างกายเก็บเวลเก็บเวลดีกว่าเย่ฉันเก็บเวลฉันคือผู้ชนะไปละลาก่อน
กลับบ้านละ
<laughs> เป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมช่องราฟาเอลและก็คุณเขียวแยกคุงกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปด้วยกันว่าคลิปอะไรไปกันบ๊ายบาย ไปกันโย่โย่โย่